สวัสดีครับ ผมนี่กับผม Plern Zone นะครับ ก็มาอยู่กันในเกม Final Fantasy 9 นะครับ EP ที่ 14 นะครับ เดี๋ยว เราจะต้องเดินทางไปที่นครเวอร์เมเซียนะครับ แต่ว่า เราจะต้องไปในส่วนของ map แบบนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะให้ไปหาตัวละครอีกตัวละครหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อเข้าทีมนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นบึงนะฮะเป็นบึงคูนะครับ มันเป็นสถานที่จับกบนะครับ มันเป็นจับกบมินิเกมด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันแล้วกันนะครับผม นี่ครับคูมาสนะครับผม บึงของคูนะ คูไปครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับ Final Fantasy 9 นะครับ ใครที่เคยดู คลิปก่อนหน้านี้ก็เสียงก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ อันนั้นมันเป็นช่วงแรกในการทำช่องนะครับ ยังพูดไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับ ฉันหิวกบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ไปหากบมาครับดีกว่า นี่ครับ ซีดานจับกบได้หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปให้เขากันเลยครับ นี่ครับ คุณได้กบเหรอ กบเนี่ยสุดยอดเลยนะ มันดีมากๆเลย แล้วคุณเป็นใคร ก็ถามชื่อนะครับ นายชื่ออะไร ฉันเหรอ นี่ครับ ชื่อควีน่านะครับ อายุ 70-90 นะครับ ถนัดทั้งสองแขนนะครับผม โอเค ควีน่า คุณต้องการกบเหรอ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ฉันต้องการกบ โอเค นี่ไง กบ โอ้ นี่ครับ ควีน่าได้รับกบหนึ่งตัวนะครับ ควีน่าเป็นตัวละครหนึ่งที่เราต้องเอาเข้าทีมนะครับ เขาชอบกบมากๆเลยนะครับ เขาชอบกินง่ายๆเลยกันมาแล้วครับ อันนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรควรอ่านยากมากเลยครับ ตัวคิวมาเลยนะ โอเคครับ ฉากตัดไปเอาในบ้านนะครับ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ อ๋อ นายนี่ไม่มีความ เป็นศิลปะในการ กินในการจับกบเลยนะควีน่า แต่ท่าน กบเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากเลยนะ กบเนี่ยรสชาติดี ดีกว่าที่อเล็กซานเดรียอีกอเล็กซานเดรียก็คือเมืองที่เรามานะครับควีน่า นายอยู่ในความมืดให้มากนักนายควรที่จะออกไปหาแสงสว่างบ้าง ไปเจอแสงสว่างอะไรประมาณนี้นะครับ โลกมันกว้างใหญ่ มีอาหารมากมาย เวอร์บิกเพรสนะครับอเล็กซานเดรียเนี่ยก็เป็นอาณาจักรหนึ่งนะ นายควรที่จะออกเดินทางเพื่อไปหาอาหารอื่นๆบ้าง ฮะ ให้ฉันไปนอกโลกเหรอ ฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะ แล้วข้างนอกเนี่ยมันมีกบหรือเปล่า แน่นอน มันมีกบที่อร่อยกว่านี้เยอะแยะเลย น่าจะเป็นท่านอาจารย์นะครับ พวกเราเนี่ยชาวเผ่าคูเนี่ยชื่นชอบกบและรักกบมาก การกินกบเนี่ยจะเป็นการเจริญเติบโตที่ดี นาย อ๋อ พวกเผ่าคูเนี่ยเราต้องออกไปนอกโลกนะ เพื่อไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ในการกิน <laughs> โอเคครับ นายเนี่ยจะต้อง ออกไปกินกบที่บึงอื่นๆบ้างนะ เจ้านักเดินทาง ได้โปรดพาควีน่าออกไปเดินทางด้วยสิ ไปหาที่ที่มีอาหารดีๆ ที่ไหนบ้างที่มีอาหารดีๆ โอเค ฮะ ข้างนอกมีกบอร่อยๆด้วยเหรอ ก็มีนะ รสชาติที่ดีกว่ากบ อาหารที่ดีกว่ากบก็มีนะ จริงเหรอ จริงเหรอ แสดงว่าเขาอยากจะไปกับเรานะครับ โอเค โอเค ฉันจะไปกับนาย อ้าว ไปง่ายจริงๆนะครับ <laughs> โอเคครับ เราก็จะได้ควีน่ามาครับ เป็นผู้ร่วมเดินทางหนึ่งคนนะครับ อ้าว วีวีเกิดอะไรขึ้นนะครับ วีวี มีอะไรเหรอวีวี วีวีมีอะไร ฉันรู้สึกว่าคนเมื่อกี้อ่ะ หน้าตาคล้ายคุณปู่ฉันเลย ฮะ คุณปู่ของนายเหรอ ชื่อควรเนี่ยนะ ใช่ใช่ เดี๋ยวฉันจะลองไปถามเขาดูว่าเขารู้จักคุณปู่ของฉันหรือเปล่า Maybe he know my grandpa นะครับ เดี๋ยวฉันขอไปคุยกับเขาแป๊บนึงนะซีดาน โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปถามนิดนึงนะ ว่าเขาคือคุณปู่ของวีวีหรือเปล่านะ มีอะไรเหรอเจ้าหนุ่ม มองหน้าข้าทำไม ท่านน่ะ ดูเหมือน อ๋อ บอกว่าท่านน่ะ ชื่อควรหรือเปล่า รู้จักคนชื่อควรหรือเปล่า นะครับ ควรน่าจะเป็นคุณปู่ของวีวีหรือเปล่านะ ฮะ ไม่นะฉันไม่รู้จัก คุณปู่ควรเนี่ย ตัวใหญ่ๆนะครับ คุณเคยเห็นไหม ฉันตอบเธอไม่ได้หรอก คุณปู่ควรเนี่ย หน้าตาคล้ายพวกคุณเลยนะ มิสเตอร์โหอ่านชื่อยากมาก แน่นอน พวกเราเนี่ย มาจากที่ที่เดียวกัน นะ ที่ที่เดียวกัน เขาคงไม่รู้จักหรอกมั้ง ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่รู้จักคนชื่อควร <laughs> โอ้แย่เลย เสียใจด้วยนะวีวีแต่เราต้องไปกันแล้ว โอเค เศร้าเลยครับวีวี เนี่ยจะใช่ก็ได้นะ <laughs> จะเปลี่ยนชื่อมาหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวเราบังคับซีดานครับไปกันต่อเลย ทางหลังมีอะไรวะเนี่ย อ่ะแม่งมาโผล่ทุ่งหญ้าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะไปแล้วทะลุไปไหนก็ไม่รู้ อ่ะโอเคครับมาโผล่อีกบึงด้านนึง <laughs> ไอ้ฝั่งที่เรามาเมื่อกี้นี่หว่า อ่ะโอเคครับ น่าจะออกไปที่แมปเหมือนเดิมตอนนี้เราได้ในส่วนของ ควีน่านะครับมาเป็นเพื่อนร่วมทางหนึ่งคนนะครับ ควีน่าเนี่ยจะมี skill ครับในการจับกินนะครับ เรียนรู้เป็น Blue Magic นะฮะโอเค เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เข้าไปจับกบแป๊บนึงนะครับผม ไปสถานที่ที่จับกบนะครับ การจับกบนะครับมันก็จะมีอยู่นะครับถ้าเราจับครบ 99 ตัวนะครับ มันจะได้อาวุธสุดยอดของควีน่ามานะครับ แล้วก็ก่อนที่จะถึง 99 นะครับมันก็จะมีของรางวัลมากมายนะ นี่ครับซีดานคุณจะจับกบให้ได้ไหม ขอบคุณมากเลย โอเคครับเดี๋ยวเราทำการจับกบก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราจับกบศูนย์ตัวกบสีทองนะครับคือทั้งสองเพศนะจะมีเพศบอกในนี้เพศเมียนะครับ female นะครับ คือวิธีจับกบนะครับพยายามให้เหลือตัวผู้กับตัวเมียอย่างละหนึ่งตัวนะครับเพื่อให้มันผสมพันธุ์กันนะครับนี่ครับตัวเมียอีกแล้วนะครับ นี่ครับพอเราจับครบ อ๋อ มันเป็นงานที่ยากนะควีน่า นี่ครับ ถ้าได้สองตัวได้ ออมานะครับ ได้ออมาเป็นของรางวัลนะครับ คือพยายามให้เหลือตัวผู้ตัวเมียครับอย่างหนึ่งตัวนะครับเพื่อให้มันผสมพันธุ์ถ้าเรากลับมาที่บึงนี้ใหม่นะครับมันก็ จะมีกบมากมายนะครับส่วนกบสีทองเนี่ยจะเป็นกบที่เป็นทั้งเพศผู้เพศเมียเพศไหนก็ได้นะครับ ก็พยายามจับให้มันคละๆกันนะครับ อย่างที่บอกครับ99ตัวนะครับจะมีอาวุธสุดยอดของควีน่านะครับได้อาวุธสุดยอดนะครับ จับยากนิดเอ้าเวรกรรมเราไปกดออกแผนที่นะครับ เดี๋ยวเพิ่งขออีกรอบนึง <laughs> นี่ไงได้แล้วหนึ่งตัวเพศผู้นะครับจับไป เดี๋ยวพยายามเหลือผู้ไว้ตัว นะครับเมียไว้ตัวหนึ่งนะครับ จับยากนะครับเพราะว่า <laughs> เจ้ากบสีทองนี่ก็เท่จริงๆอ้าวมา นี่ไง อึ๊บ ไม่ได้ นี่ไงเรียบร้อยเพศผู้อีกแล้วนะครับไป4ตัวแล้วครับ5ตัวก็น่าจะได้ของรางวัลหรือเปล่านะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับได้5ตัวแล้วนะครับ นี่เจ้าทำงานหนักมากควีน่าเอาของรางวัลไป ข้ามีของจะให้เจ้า อีเทอร์นะครับเป็นยาเพิ่มSP นะครับผม5ตัวครับ ตอนนี้เหลือกบนะครับแค่3เองนะฮะ จริงๆแล้วบึงคูเนี่ยคูมาสนะครับมันจะมีอยู่ทั่ว map ไปเลยนะครับ map ใหญ่นะพูดถึงอะ ถ้าเกิดใครเคยเล่นก็จะรู้นะครับว่ามันไม่ได้มีแค่บึงคูตรงจุดนี้นะครับ มันมีบึงคูที่ map อื่นๆอีกหลายที่เลยนะครับ ที่เราสามารถจะไปจับกบได้นะครับ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดใครติดตามก็อยากจะรู้เองครับว่ามันอยู่ตรงไหนมากนะ เดี๋ยวไอ้พวกส่วน part ของมินิเกมนะครับเดี๋ยวผมจะทำแยกออกมาเป็น EP ย่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเล่นเนื้อเรื่องไปก่อนแล้วกันโอเคครับอ่ะจบแล้วที่5ตัวก่อนเพราะว่า กบมันเหลือแค่3ตัวนะครับ จะให้เราไปจับหมดไม่ได้นะครับปล่อยให้มัน มีลูกมีหลานกันแล้วกันนะครับไป เดี๋ยวเราออกไป ที่แมปกันดีกว่าอ๋อใช่ มันมีอีกอันนึงนะครับ เป็นป่า chocobo นะฮะป่า chocobo เดี๋ยวเราจะต้องผ่านในเรื่องป่า chocobo ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปถึงนครเบอร์เมเซียนะครับสังเกตได้นะครับว่าแผนที่เนี่ย ตรงแผนที่เนี่ยมันจะมีรอยเท้าของสัตว์อยู่นะครับมันเป็นรอยเท้าของ chocobo นะครับ อีกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนอาวุธแป๊บนึงเพราะว่า Quina เราเพิ่งเข้าทีมนะครับ ใส่ไปเลยครับอะไรที่เพิ่มพลังใส่ไปก่อนนะฮะ โอเค Quina เนี่ยจะเป็นสายเวทนะครับเราเอาไปเป็นเวทก็ได้นะ บูเมจิกเขานี่สุดยอดมากนะครับวีวีก็จะเป็นสายเวทนะครับเป็นสาย support โจมตีเวทนะครับ ก็อยากจะให้ซีดานเป็นฝ่ายทุบนะครับกับเฟย่านะครับ เฟย่านี่เป็นอัศวินนะครับ โจมตีละตีหนักนะครับ ก็แนะนำให้เพิ่ม strength กับ attack เข้าไปนะ แล้วก็เรียนรู้ skill ด้วยนะครับ ability นะครับ ตอนนี้เม็ด ability ก็ยังมีอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทางฝั่งซีดานเนี่ยมีตั้ง 11 นะครับเดี๋ยวเรียนรู้นิดนึงแล้วกัน โอ้ไม่มีแล้วครับหมดแล้วนะฮะต้องไปเรียนรู้อุปกรณ์เพิ่มนะครับ อันนี้ Hydrate นะครับ 17 แต้มนะครับจัด Hydrate ไปแล้วก็ Antibody นะครับใส่ไปก่อนนะครับ ได้แค่นี้นะครับ วีวีด้วยครับวีวีมี 16 ใส่ Antibody ไปเลยนะครับ ไอ้พวกนี้เป็นพวกป้องกันสภาพผิดปกตินะครับ Undead Killer คือตี Undead แรงนะครับ นี่ครับ Level Up ควรจะใส่นะครับ Blind Eye นี่คือ กันตาบอดนะครับ อ่ะโอเค นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ ป่า chocobo ก่อนนะครับ โอ้เจอ monster นะครับ อ่ะเดี๋ยวสู้หน่อยนึงแล้วกัน แถวนี้มีอะไรให้สู้บ้าง มาแล้วครับ โอ้เจ้ามังกรนะครับ ไอ้ตัวนี้มันกินได้ป่าวะ เดี๋ยวดูกัน อ่ะสู้ไปก่อนแล้วกัน นี่ครับจ้ำก่อนเลยครับ ถ้าจ้ำของเฟรย่านี่แรงมากนะครับ มันจะหายไป turn หนึ่ง วิธีการ กินนะครับ กิน ก็ทำให้ศัตรูเลือดเหลือน้อยนะครับ แล้วเราก็ค่อยให้ควีน่ากินนะครับ มันก็จะเรียนรู้เป็น skill Blue Magic นะครับ จัดไปครับ ฟ้าผ่าเปี้ยง โอ้เลือดเยอะเหมือนกันนะครับมังกรตัวนี้ ขโมย antidote ได้นะครับ เป็นยาต้านพิษนะครับ โอ้โหตายเลยครับ เจอ spear ไปทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ ชนะนะฮะ มีใครเลเวลขึ้นบ้าง ซีดานเลเวล7นะครับ ได้ eye drop มา1ขวดนะครับ eye drop นี่คือการยารักษาตาบอดนะครับ ไปครับ เดี๋ยวทางไหนวะเนี่ย ตัวเกมที่ผมเล่นนะครับ ผมเล่นในมือถือนะครับ เล่นในมือถือเนาะ ไม่ได้เล่นในPC นะครับผม ถ้าเป็นพวกเกม มือถือนี่ผมก็จะลงคลิปบ่อยอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเกมPC คอมพิวเตอร์นี่ก็ จะไม่ได้ลงบ่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ที่คอมพิวเตอร์เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่มือถือซะมากกว่านะครับ มือถือนี่มันพกติดตัวตลอดนะ ผมก็ทำคลิปได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะจัดโอ้โห300นะครับซีดานโจมตีแรงมากเลยนะครับ นี่24นะครับ โอเค ยังเหลืออีกไกลนะครับ เอ้าได้การ์ดโกบินมาด้วยครับ เดี๋ยวการเล่นการ์ดเดี๋ยวเราจะ มาทำคลิปกันที่หลังนะครับ โอเค ข้ามสะพานไปเลย นี่ไงเจอแล้วป่า chocobo นะครับ เอ้าโถจะถึงอยู่แล้วนะครับ ตัวอะไรครับนี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ตัวอะไรวะ ไม่เคยเจอนะครับ ตอนนี้ผมใช้โหมด auto โอ้ยโหเป็น back attack ด้วย โอ้โห งานงอกแล้วครับ back attack นี่คือหันหลังให้ศัตรูเราจะโดน damage แรง โอ้โห เจอ flame ด้วยครับ งานงอกแล้ว ตายหา ตายกันหมดนะครับ อุ้ยไม่ตายโอ้โห เกือบ100ครับ เก็บไว้ไม่ได้นะครับ โอ้โห มี skill แค่นี้ครับ โคตรน้อยเลย ในส่วนของวิวีนะครับ มีแค่ Thunder กับไฟครับ Fire ครับ ครับ จัดไปครับ Thunder ฟ้าผ่าเลยครับเปี้ยง100เดียวเองอะโหโคตรน้อยครับเวแล้วครับ แทงโอ้โหแทงไม่โดนอีกไอโซเบตนะครับ โซเบตครับจัดไปครับโซเบต โอ้โหโดนเท่าไหร่อุ้ย60โดนอีก2ทีตายเลยเนี่ย spear โอเคครับ200กว่าครับ โซเบตนะครับโซเบตโซเบสนะครับโอ้อ่านยาก อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับมันคืออะไรวะโซเบต จัดไป Fire ครับ เดี๋ยวลองกินได้ยัง เมื่อกี้ให้ทางฝั่ง ไอ้นั่นควีน่ากินก่อนนะ จัดไปครับโอ้มีแลงเซอร์ด้วยครับอุ้ยทันดาร่าอุ้ยท่านี้โจมตีหมู่ เฮ้ยไม่หมู่นี่หว่าอ๋อต้องทันดาก้านะ โอ้65นะครับ หายละ ไม่มีอะไรเขาเรียกว่า ไม่มีองค์หญิงกาเน็ตนะครับ โอ้กินไม่ได้นะครับยังไม่อ่อนแรงนะครับ เวแล้วครับแลงเซอร์ ไม่แย่ เอ้าโคตรเจ๋งอ่ะ <laughs> โจมตีลดทั้งเลือดทั้ง MP นะครับ ถ้าทางจะได้เยอะนะครับประสบการณ์ตัวนี้โอ้โห level up กันทั่วหน้านะครับ เลเวล7กันหมดนะครับไปโอ้โห144นะครับ แต่ซีดานเนี่ยยังไม่ถึงนะ70นะครับโอเค ไปพร้อมๆกันเอาได้ high potion มา1ขวดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในป่า chocobo กันดีกว่านะครับ chocobo Forest โอเคครับ มาแล้วครับ มีคุโปะด้วยนะครับกับ chocobo 1ตัวนะครับ คุโปะ ฉันชื่อมินี่ ฉันเป็น master ของป่าที่นี่นะครับฉันมี chocobo เป็นเพื่อนนะครับมันชื่อโชโค แควก อ่านว่าแควกหรือเปล่านะ แควกหรือคุย คุยแควก โอ้อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ และนั่นก็คือ ป่า chocobo Chocobo Forest นะครับ chocobo ก็คือชื่อ chocobo นะครับ Forest ก็คือป่านะครับ นี่ครับ เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาแถวนี้หรือเปล่า ไม่เห็นนะ ฉันคิดว่าเธอน่าจะไปทางอื่นหรือเปล่า เธอจะมุ่งหน้าไปที่มือเบเชียนะ นั้นคุณก็รีบเลยสิคุโปะ คุณรีบหรือเปล่าอ๋อ เขาจะให้ขี่ chocobo นะครับ โชโคมานี่สิ โอเคเดี๋ยว อ๋อ chocobo มานี่ก่อน มันกลัวคนนะครับ เอาหนีไปเลยเวทคำ เอ้าเราต้องไปตามหามันนะครับนี่ครับ เกโซกีนนะครับเกโซกีนเนี่ยเป็น อุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียก chocobo ได้นะครับ นี่ครับแล้วคุณก็กลับมาที่ป่านี้โอเค หลังจากที่คุณจับ chocobo ได้แล้วคุณก็กลับมาที่ป่านี้นะครับ เจ้าเมเน่มันบอกมานะ นี่ครับให้เราไปที่ตรงรอยเท้านะครับแล้วเรากดใช้ item นะครับ นี่ครับนี่เกโซกีนนะครับ เกโซกีนนะโอเคอ่านถูกแล้วกันกดใช้เลยครับ ควิกเห็นไหมกว้มาแล้ว เราก็กดขี่ chocobo ได้นะครับการที่เราขี่ chocobo เนี่ยหนึ่งคือเราจะไม่เจอศัตรูนะครับใน map แผนที่นะ ก็จะบอกอย่างนึงนะครับในป่า chocobo เราสามารถเล่นมินิเกมนะครับมินิเกมอีกแล้วนะ ขุดของในป่า chocobo แล้วครับแล้วได้ของรางวัลนะครับแต่ว่านี่ครับ เราต้องทำการซื้อก่อนนะซื้อนี่ครับ ยินดีต้อนรับการกลับมานะก็บอกว่า คุณรู้หรือเปล่า chocobo เนี่ยสามารถที่จะอะไรวะ chocobo สามารถวิ่งได้อ๋อเขาแค่อธิบายนะครับเกี่ยวกับความสามารถของเจ้าโชโคนะครับ นี่ โชโคมีความสามารถนะครับในการหาของที่ซ่อนอยู่ใต้ดินได้ เราใช้ในเงิน60 กิลนะครับในการเล่นเกม1ครั้งลองดูแล้วกัน โอเค try now ลองเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับเราก็ขี่ chocobo แล้วก็ไปขุดนะครับขุดสมบัติอะไรประมาณนี้นะ เดินแล้วขุดอย่างเดียวครับ dig ไปเราก็ไปขุด นี่ยังไม่เจอครับ ยังไม่เจอนะครับ นี่ใกล้ละใกล้ไอ้นี่ครับ ถ้ามันขึ้นตัวหนังสือยาวให้เราขุดรัวๆเลยนะครับมันจะเจอของนะครับแถวๆนี้แหละ มีเวลาจับด้วยนะครับ1 นาทีนะครับ เหมือนเราเสียวินาทีละ1กิวอ่ะ <laughs> นี่แหละอยู่แถวๆนี้นี่ยังเจอแล้วกดเลยจุดขุดเลยครับ ขุดเรียบร้อยได้โอ้โหได้200นะครับ เสีย60ได้คืนมา200นะครับ อ่ะขุดต่อครับนี่ไงแถวๆนั้นแหละแถวๆนี้แหละ นี่ไงนี่ไงแถวนี้แหละนี่แหละ จึ๊ก ไปไกลละอันนี้ไงแถวนี้อ๋อนี่ไง เฮ้ยข้างบนนิดนึง โอ้โห ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีบทสรุปเอ้ยนี่ไงเจอแล้วครับ ขุดไป โอ้โหแม่งลึกมากอันเมื่อกี้ลึกมากเลยครับ ได้ Stone Wish Pattern คืออะไรวะ ได้20 point อุ้ยพลังขุดเลเวล2เลเวล3แล้วครับโอ้โหสุดยอดครับ ยิ่งเลเวลขุดเยอะมันก็จะยิ่งขุดได้ของดีแล้วเร็วขึ้นนะครับ chocobo เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ basic คือสีเหลืองนะครับ chocobo ผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวมาทำคลิปให้ที่หลังแล้วกันว่า chocobo แต่ละสีมันทำหน้าที่อะไรบ้างนะแต่ผมจำได้นะ chocobo สีทองหรือสักอย่างเนี่ยแม่งบินได้ด้วยนะครับ ไปขุดของบนสวรรค์ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวทำคลิปให้ดูแล้วกันนะฮะ สนุกมากครับ chocobo สมัยก่อนนี่ซื้อบทสรุปมาดูแผนที่นะครับสามารถขุดได้ของได้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็1เกมก็จะประมาณนี้ครับจบไปแล้ว1เกมนะครับ เขาก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ นี่ครับมันจะได้เราจะได้ Chocograph มานะครับ Chocograph นี่ก็คือเราสามารถที่จะไปเปิด map ขุด map ใหญ่ข้างนอกได้นะครับเราสามารถขุดในป่าได้นะแล้วก็ไปขุดข้างนอกได้ซึ่งข้างนอกเนี่ยมันจะมีพวก item สำคัญนะครับพวกอาวุธสุดยอดของแต่ละตัวก็มีนะ อาวุธดีๆอ่ะพวกนี้ครับ แต่เราจะต้องไปทำการเปิด Chocograph ก็คือแบบคล้ายๆแบบเปิดลายแทงอะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยตอนนี้เรามี Chocograph อยู่ที่หนึ่งคือ Steam Site นะครับเนี่ยมันจะอยู่แถวๆชายหาดนะครับถ้าเราไปขุดแถวนี้เราจะได้ item มานะครับ เนี่ยเขาบอกให้เราไปเช็คแถว River Ocean อะไรพวกนี้ครับ โดยใช้ chocobo ขับไปนะขี่ chocobo ไปนะครับ EP นี้ก็จะเป็นประมาณแล้วกันผมก็จะอธิบายเรื่องมินิเกมเป็นส่วนใหญ่แล้วกันเพราะว่า นี่ครับเดี๋ยวเราไปหาเนี่ย รูปภาพให้ตรงนะครับ นี่ครับเนี่ยถ้าเราเจอภาพประมาณเนี้ยมันจะเป็นคำใบ้นะครับทางขวาบนนะฮะ ผมก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะไม่ได้เล่นนานมากนะครับ ย้อนกลับไปนี่ก็เกือบกี่ปีแล้วอ่ะผมเล่นล่าสุดก็ปี 2001 อ่ะ <laughs> ก็ลองนึกดูแล้วกันว่าตอนนั้นนี่ครับเจอแล้วครับแถวๆนี้แหละ นี่ก็พาไปจะ20 ปีแล้วนะครับ เป็นเกมที่ผมชอบเหมือนกันนะ Final Fantasy เนี่ย นี่แถวๆนี้แน่เลยนี่ไง เฮ้ยมันก็ทางเดิมนี่หว่า <laughs> นะครับเดี๋ยวไป จะลองขุดให้ดูนะครับว่า ระบบ Chocograph นี่เป็นยังไงนะ อย่างที่บอกครับมันสามารถ ขุดจากข้างนอกก็ได้นะครับ แล้วก็ขุดในไม่ไงน่าจะใช่ตรงนี้นะนี่ไงนี่ไงแถวนี้แหละ นี่ไงเจอแล้วครับ นี่ไงได้แล้ว โอ้โหได้ Eraser ด้วยครับ High Potion Ether วิ Gemini's Boots ครับโอ้โห Gemini's Boots นี่ดีมากเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดู นะครับเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่ครับอย่างที่ผมบอกครับขี่ chocobo ก็จะไม่เจอศัตรูนะถ้าเกิดใครไม่อยากเจอศัตรูแบบรำคาญอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ขี่ chocobo ได้นะครับโดยการใช้เกรโซกีนนะครับ1ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ป่า chocobo กันก่อนนะครับ ไปเล่าให้ไม่ได้ฟังก่อนนะครับเราเจอสมบัติแล้วนะครับ นี่ เราได้ขุดเจอ Chocographs มาแล้วนะครับนี่ครับ เขาถามว่าคุณจะซื้อเกสเซลกรีนไหมนะครับ ก็ซื้อเก็บไว้ก็ได้นะ80กิลเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ขุดสมบัติกันนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็ท้ายๆคลิปนะครับคลิปนี้ก็อย่างที่บอกครับยังไม่ได้เข้าในเรื่องเลยนะครับ มันเป็นในส่วนของนี่ครับเราสามารถเอาแต้มนะมาแลกของได้นี่ครับ Low Up Lords นะครับ 10,000 แต้มนะ Protect Ring เนี่ยของดีโคตรนะครับ Wing Ace นะครับผม เราก็เอาแต้มมาทำการแลกของรางวัลได้นะครับ ใครบอกว่ามินิเกมไม่ได้มีประโยชน์นะครับมินิเกมเนี่ยตัวหาของเลยครับบอกให้นะครับ ถ้าคุณสละเวลามาเพื่อเล่นมินิเกมนะ คุณก็จะมีของที่มันไม่สามารถหาในเกมได้นะครับนี่ครับเจอแล้วครับ ซีรีส์ Final Fantasy เป็นเกมที่ซีรีส์ค่อนข้างยาวนะครับ ปกติเล่น Final Fantasy นี่ก็ลูกเจอแล้วครับไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับได้เกียวโซกีนคืนมา1ชิ้นนะครับ ปกติครับคุณเตรียมเวลาไว้เลยครับเล่น Final Fantasy นี่เกือบ100ชั่วโมงผมเล่นอ่ะ ตอนเล่น PlayStation 1 นะครับ PlayStation 1 นะครับก็ ใช้เวลาเล่นเกือบ100ชั่วโมงครับประมาณ100ชั่วโมงเกือบ100อ่ะ เล่นแบบละเอียดยิบๆเลยนะเก็บทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่ผมทำคลิปลงเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นละเอียดมากนะครับเน้นเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องมินิเกมหรืออะไรไอที่มันอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำ EP แยกกันที่หลังแล้วกันเนาะ เจอแล้วครับไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ถ้ามันลึกมันจะเจอของดีนะครับแต่ถ้ามันไม่ค่อยลึกมันจะเจอของธรรมดานะ เนี่ยอย่างเงี้ยผมได้กิโซกีนมาอีกแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไม่ต้องเสีย60กิลในการซื้อไง ไอ้80กิลเนาะอาจารย์ผิดโอ้โหหมดเวลาก่อนนะครับ เนี่ยได้2คะแนนนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นมินิเกมนะมันๆนะครับ นี่เพ chocobo Hot and Cool นะครับ สักหน่อยนึงแล้วกัน ไปครับ ขุด ขุดครับสวยขุดเจอแล้วครับแถวนี้แหละขุดขุด ขุด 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 อือ อือ อืออยู่ไหนวะ เฮ้ย เจอแล้วดิโอ้โห ขุดไปอยู่20วิครับแถวนี้แหละ เอาละครับแถวนี้แหละแถวนี้แหละแบ่งซ้ายหน่อยนึงซ้ายหน่อยนึงเร็ว เร็วจะถึงแล้วจะเจอแล้ว แม่ ตัวหนังสือ ขึ้นมาขึ้นตัวใหญ่มาเลย โอ้ย อยู่ไหนครับท่าน ไปครับเจอแล้วครับอุ้ยลึกเหมือนกัน potion นะครับ โอ้ยหมดไป30กว่าวินาทีนะครับเจอ potion ขวดเดียวนะครับ ไปสวยครับไป ไปครับแถวนี้แหละแถวนี้แถวนี้ขุดจนปากหงิกครับ เจอแล้วครับได้ antidote มา1นะครับ โอเค โอเคครับ ขุดโลดหมดเวลานะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การขุด chocobo นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้าแล้วกัน EP นี้ก็น่าจะจบประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็ขุด chocobo ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถ้าอัดไปมันก็จะยาวนะครับ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่เพื่อใหม่คลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับ